สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro ห้าเก้าห้าหก รูปแผนที่คุณก็มีทางเดิน เจอกันอีกแล้วนะคะในคลิปการพยากรณ์ดวงภาพรวมแบบรายเดือน ในเดือนนี้คือเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับท่านที่เกิดราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึง สิบห้า ธันวาคม หากท่านใดทราบลัคนาตัวเองว่ามีลัคนาพิจิกชมคลิปนี้ได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณคุณพิจิกทุกท่านก่อนเลยนะคะ ที่ติดตามกันติดตามชมกันมาทุกๆเดือนอยู่แล้วเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แต่หากท่านใดที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็ต้องขอสวัสดีทุกๆท่านเช่นกันนะคะแจ้งให้ทราบนิดนึงเนาะว่าการพยากรณ์ในคลิปของเราเนี่ยเป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมองค์รวมทั่วๆไปเนาะเอาละค่ะเข้าเรื่องไม่เสียเวลาละมาดูสิว่าในเดือนพฤษภาคมนี้พอจะมีอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณพิจิกกันบ้างเผื่อว่าเอาไปวางแผนหรือว่าเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ ภาพรวมในเดือนนี้คุณพิจิกจ๋าได้ไพ่ใบใหญ่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ หกใบเลยนะ High Priestess นะคะ Temperance อ่า Wheel of Fortune The Sun อ้าว The Sun เข้ามาไหนได้ The Sun ใบเดียวนี้ก็ <laughs> สว่างสวยไปทั่วแล้วล่ะค่ะ พอแล้วเนาะ The Star อ่า The Star เข้ามานะคะ แล้วก็ Magician เข้ามา ถึงแม้ว่า The Sun จะเป็นด้านหลัง ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้นะคะอ่าถึงแม้ว่าจะเป็นด้านหลังไม่เสียนะสำหรับนี้ไม่เสียนะคะ แต่อาจจะรอช้านิดหน่อยเท่านั้นเอง รอการขึ้นของดวงอาทิตย์ แต่ไม่ได้บอกว่าไม่ขึ้น ขึ้นเหมือนกัน ดีเหมือนกันนะคะ มันมีความโดดเด่นเช่นเดียวกัน อีกอย่างหนึ่งไพ่เมเจอร์เข้ามาตั้งหกใบในเดือนนี้อ่ะมันมีการปรับเปลี่ยนเข้ามาค่ะ Wheel of Fortune เข้ามานะ Temperance เข้ามาเนี่ยยังไงก็ต้องมีการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวใดๆบางอย่างแหละ แล้วมันดีไหมล่ะ มันดีนะ มันดีขึ้นนะคะ คุณได้ The Star เข้ามา The Star คือไพ่ของความหวัง ความหวังหรือว่าเป็นการทำอะไรใหม่ๆก็ได้ เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี เพราะคุณได้ The Sun เข้ามา มองว่าสวยนะในเดือนนี้ ไพ่ตัวตนของเราได้สองดาบเข้ามาสองดาบนะคะ ในสำรับนี้เนี่ยเขาจะแปลว่า เป็นการปกป้องค่ะ ปกป้องตัวเองจากสถานการณ์ภายนอกก็ได้ ปกป้องปกปักรักษาต่างๆเนี่ย แต่เป็นการปกป้องตัวเองเนาะ เห็นไหมคะ ผู้หญิงคนนี้เขากอดอกอยู่เนี่ย ปกป้องจากสถานการณ์ภายนอกที่รอบตัวเธออยู่ก็ได้ เพราะว่าสถานการณ์เนี่ยดูมันเปรี้ยงปร้างน่าดูเลยเนาะ แล้วสถานการณ์ที่มันเข้ามามันอาจจะเป็นสถานการณ์ที่มีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเลย High Priestess เข้ามาอยู่ข้างๆ เอ่อ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่หวั่นไหวมากๆเลยจะเป็นสถานการณ์ภายนอกหรือเป็นเหตุการณ์ที่เข้ามากระทบทำให้คุณพิจิกรู้สึกว่าเราไม่ได้และเราจะต้องหาทางหนีทางหนีทีไล่ <laughs> หรือว่าสร้าง สร้างทางเลือกให้กับตัวเราเองก็ได้ มันเป็นสถานการณ์นะคะเนี่ย High Priestess เนี่ยมันยังปลวนแปร ลังเลไม่นิ่งไม่อะไรทั้งหลายนั่นแหละ พอตัวเราเป็นพอตัวเราเจอสถานการณ์ประมาณนี้เนี่ยเรากำลังพินิจพิเคราะห์และว่าเราจะหาทางออกอย่างไร The Star เข้ามานะคะคือความหวังคือความหวังหรือการทำอะไรให้มันดีขึ้นมันคือการเยียวยาการรักษานั่นแหละถ้าเกิดว่าคุณกำลังปกป้องตัวเองในสถานการณ์อะไรบางอย่างอยู่แล้วแต่ท่านนะคะบางท่านก็เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับคนก็ได้หรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์ภายนอกเรื่องงานเรื่องความรักได้หมด แล้วแต่เลยว่าตอนนี้เราเจอเจออะไรอยู่ The Star เข้ามาคือพอปกป้องตัวเองแล้วพยายามทำให้ตัวเองดีขึ้นคือการเยียวยาคือการรักษาหาทางออกนั่นแหละว่าเราจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรได้บ้าง แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นในจังหวะที่คุณจะต้องเลือกหรือเปล่ากำลังจะต้องตัดสินใจกับอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่าแต่มันยังตัดสินใจไม่ได้เช่นกันนะ High Priestess เข้ามานะคะอยู่ข้างๆแบบนี้ยังมีความลังเลยังมีความกลัวหรือว่าไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่ก็ได้ในการที่จะเสี่ยงการตัดสินใจในครั้งนี้ ห้าเหรียญห้าเหรียญใช่สิห้าเหรียญเข้ามาอยู่ข้างๆนะคะผู้ชายคนนี้เขากำลังทอยลูกเต๋าอยู่ลูกเต๋ามันคือการเสี่ยงนั่นแหละอาจจะเป็นเพราะว่า ไม่ค่อยมั่นใจไงไม่ค่อยมั่นใจกับสถานการณ์เราก็เลยยังไม่เลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งแต่ไม่เป็นไรนะคะคุณพิจิกจ๋าในเดือนนี้ยังไงมันมีการปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่ๆล่ะทุกการตัดสินใจของคุณจะผ่านการพินิจพิเคราะห์มาแล้วไม่ใช่เป็นการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นหรือว่าใช้อารมณ์เป็นตัวตั้งก่อนหน้านี้คุณได้เด็กเหรียญเข้ามาเด็กเหรียญนะคะข้างหน้าเป็นแบบนี้นะข้างหลังก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่นะน่าจะดีกว่าด้านหน้าซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าข้างหลังเขาจะมีเป็นเหมือนกับเขาใส่สมบัติแบบนี้ค่ะคุณพยายามจะโฟกัสกับสิ่งที่มันมีค่าจริงๆสิ่งที่มันตอบโจทย์กับเรามากจริงๆคุณก็เลยพินิจพิเคราะห์พิจารณามาแล้วในการที่จะเลือกทำอะไรบางอย่างในเดือนนี้การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงที่เข้ามานะคะบางท่านจะเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้ เก้าเหรียญคือที่อยู่อาศัยอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ Wheel of Fortune ก็เป็นเรื่องของที่อยู่ได้เช่นกันแล้วแต่เนาะอาจจะมีการโยกย้ายอะไรบางอย่างก็ได้แต่มันดีขึ้นแน่ๆเนาะเข้าเรื่องงานงานประจำในเดือนนี้นะคะก็อย่างที่บอกแหละมันอาจจะมีสถานการณ์อะไรที่ดูเหมือนไม่ค่อยน่าไว้ใจหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเข้ามากระทบตัวคุณพิจิกแล้วตอนนี้เรากำลังนิ่งนิ่งกำลังมองหาทางออกเอางี้ดีกว่า มองหาทางออกบางท่านอาจจะเจอเจอสถานการณ์ที่เราอาจจะต้องโยกย้ายงานไหมหรือเป็นโยกย้ายแผนกโยกย้ายการรับผิดชอบก็ได้ ในเดือนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะ อยู่ตรงนี้ไม่ได้ หมายความว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้ เป็นการเปลี่ยนแบบโดยสิ้นเชิงก็แล้วกันนะคะ ถ้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้เนี่ย มีการปรับเปลี่ยนเรื่องงานเนี่ย คุณจะได้รับ สิ่งที่มันดีขึ้น The Star เข้ามาแล้วนะ Wheel of Fortune เข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้เลือก คุณไม่ได้เปลี่ยนเอง มันก็จะต้องมีอะไรเข้ามาปรับเปลี่ยนให้ตัวเราแน่ๆละในเดือนนี้ เห็นไหมคะ Wheel of Fortune นะ ถ้าเกิดว่าเป็นด้านนี้เราจะเปลี่ยนเอง การเปลี่ยนมันอยู่ในมือของเรา แต่ถ้ามาเป็นแบบนี้เนี่ย มันคือโชคชะตากำลังจะเปลี่ยนให้เรา แต่มันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะคะ อย่ากลัวเนาะ คุณพินิจพิเคราะห์ให้มากว่าเราจะ เปลี่ยนอย่างไรได้ ให้คุณโฟกัสกับโจทย์ที่คุณตั้งไว้ ถ้าคุณตั้งโจทย์ดีว่าเราต้องการเปลี่ยนแล้วเราจะต้องได้สิ่งนั้นๆ วัตถุประสงค์ของเราเอาอันนั้นมาเป็นตัวตั้ง แล้วคุณจะตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่จะต้องเปลี่ยนบริษัท เปลี่ยนแผนก เปลี่ยนความรับผิดชอบอะไรใดๆต่างๆ ในเดือนนี้ ก็มองว่าอาจจะเป็นเรื่องของคนในที่ทำงานก็ได้ ที่จะต้องทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องปกป้องตัวเอง ปกปักรักษาตัวเอง ไม่ค่อยอยากจะให้ใครเขามาเอาเปรียบ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย ในเดือนนี้ก็ทำได้นะคะ ทำได้นะ ไม่ได้เสียหายเลย โดยเฉพาะงานที่อาจจะต้อง มีการปรับเปลี่ยนไปก็จะเป็นในเรื่องของอสังหาเนาะ อสังหาหากท่านใดทำเรื่องของอสังหาอยู่นะคะ เก้าเหรียญกับ Wheel of Fortune เนี่ยชัดในเรื่องของอสังหา แล้วก็งานที่ไม่ได้ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่ การที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่เนี่ย จะเป็นตัวเราที่อยู่กับที่ก็ได้ แต่บริษัทของเราเนี่ยทำเรื่องที่ไม่ค่อยได้อยู่กับที่เท่าไหร่ เช่น อาจจะเป็น เอ่อ โพสต์ เอ่อ เป็น เป็นไปรษณีย์ อ่า หรือไม่ก็เป็นการขายรถก็ได้ ตัวเราอยู่กับที่นะคะ แต่ว่าไอ้บริษัทรถอะ รถมันไม่ได้อยู่กับที่เนาะ อาจจะเป็นสายการบินก็ได้ อันเนี้ยก็อาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากหน่อย มันอาจจะเจอเจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยนิ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การเจรจาการติดต่อต่างประเทศ Magician เข้ามานะคะ ข้างหน้าจะเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าเราหยิบได้ข้างหลังมา แล้วไพ่ใบนี้อยู่ในตำแหน่งของปัญหา มันคือการเจรจา คือการตกลง คือเป็นตัวกลางก็ได้เนาะ เป็นตัวกลางในการสื่อสารใดๆก็ตาม แล้วมันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ แบบนี้เนี่ย ในเดือนนี้ก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงเนาะ ก็ตั้งรับเอาไว้นะคะ ค่อยๆหาทางแก้ แต่มองว่าไม่ได้เสีย ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ประมาทจะดีที่สุดนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ ศิลปะก็ได้ หรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลดาวจันทร์นะ ดาวจันทร์คือการดูแลการรักษาก็ได้ แล้วก็คู่กันกับ The Star เนี่ย The Star ก็คือการเยียวยาการรักษา จะเป็นนางพยาบาลเป็นคุณหมอ เป็นงานใดๆก็ได้ที่เราจะต้องดูแล ดูแลลูกค้าก็ได้ เช่นกันนะคะ อันนี้ก็จะเหนื่อยนิดนึงเนาะ ตั้งรับให้ดีนะคะ ถ้าคุณตั้งรับดีเนี่ย มันก็ผ่านไปได้นะ เพราะว่าไพ่ภาพรวมของคุณมันสวย สวยเลย แค่ตัวเราแค่นั้นแหละ เราอาจจะมีความ ความวิตกไปมากหน่อย แต่การวิตกในที่นี้ไม่ได้วิตกจนจนเกินไป เป็นการวิตกแบบการตั้งรับอ่ะ การตั้งรับ การปกป้องตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ มันดีอยู่แล้วเนาะ งานประจำผ่านไปนะคะ ต่อมา โอ้ บางท่านก็อาจจะได้ ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากจะย้ายที่อยู่อาศัย เอ่อ ไม่ได้อยากจะย้ายงาน แต่เรากำลังเป็นช่วงย้ายที่อยู่อาศัย ก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราย้ายที่อยู่อาศัยไปแล้วเนี่ย งานของเราก็อาจจะไม่ได้เจอผลกระทบแบบนี้ก็ได้ อ่า หรือไม่ ถ้ายังวิตกกังวลอยู่นะคะ จัดโต๊ะใหม่เลย จัดโต๊ะใหม่เลย อาจจะมีอะไรให้มีการมาเพิ่มเติม ซื้อต้นไม้เล็กๆมาวางให้มันมีการเปลี่ยนแปลงในที่ ในที่ทำงานของเราอะ ในโต๊ะของเราอะ ช่วยได้นะ ช่วยได้นะคะ เอางานประจำผ่านไป ต่อมาคนที่รองานใหม่ รองานใหม่ไพ่สวยค่ะ ไพ่สวยเลย มี The Star เข้ามา The Sun เข้ามา Wheel of Fortune เข้ามาแบบนี้ ไพ่สวยเลย แล้วก็ถ้าเกิดเป็นสองดาบเข้ามาในตัวเองเนี่ย มันต้องเลือกแล้วล่ะ อ่า นั่นหมายความว่าอาจจะไม่ได้เข้ามางานเดียว อาจจะเข้ามาให้เราเลือกก็ได้ แต่เก้าเหรียญเนี่ย เก้าเหรียญมันคือความสบาย ความชิล ความมีความสุขอยู่แล้วน่ะ ถ้าเกิดว่างานที่คุณได้รับข่าวมา หรือว่าเขาเรียกสัมภาษณ์อะไรมา ดันได้เงินน้อยกว่าที่เราคาดหวังไว้ หรือว่ามันอาจจะต้องไปโน่นมานี่บ่อยๆ ไกลบ้านหน่อยไหม เอาละคุณก็อาจจะไม่รับ <laughs> คุณอาจจะไม่ได้รับก็ได้นะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ดูกันว่าเราตั้งโจทย์เรื่องอะไรไว้ ถ้าเราตั้งโจทย์เรื่องของรายได้แล้วเรามันไม่ถึงเป้า ก็โอเค ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเราอยากจะได้ประสบการณ์ในการทำงานแล้วรายได้ของเรามันไม่ได้ดีเท่าที่เราได้กำหนดเอาไว้เนี่ย แต่เราอยากได้ประสบการณ์ไง ก็ไป อันนี้แล้วแต่เนาะ แต่มีโอกาสไหม มีโอกาสค่ะ โดยเฉพาะงานใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศก็ได้ งานการเจรจาการติดต่ออะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสเช่นกันนะคะ เอาจริงนะ สองดาบเนี่ย สองดาบมันจะแปลว่าเป็นทางช่องปากก็ได้ แล้วไอ้ช่องปากเนี่ยจะเป็นในเรื่องของการเจรจาการพูดการสื่อสารภาษาต่างประเทศอะไรก็มองว่าสวยนะ อืม มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาหรือเปล่าแหละในเดือนนี้นะคะ คนที่รองานใหม่ผ่านไปอ้าวมองว่าสวยอ้อหรือว่าจะเป็นงานจ็อบๆก็ได้นะ High Priestess นะคะ งานที่ไม่ได้มีเวลาแน่นอน งานเป็นจ็อบสั้นๆ อันนี้ก็มองว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวสารได้งานใหม่ด้วยเช่นกัน รองงานใหม่ผ่านไปต่อมาธุรกิจส่วนตัว ธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มองว่า ผลประกอบการในเดือนนี้ก็ยังไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่แหละ เพราะสถานการณ์ภายนอกอย่างที่บอกนะคะ ว่าตัวเราตอนนี้กำลังหาทางออกหาทางหนีที่ไล่ เพื่อปกปักรักษาตัวเองให้มันรอด ไปต่อให้ได้มากที่สุดน่ะ แล้วห้าเหรียญมันมาอยู่ข้างๆแบบนี้มองว่าเป็นผลประกอบการของเราดีกว่า ก็ยังจะต้องประคับประคองกันไปหน่อยนะคะ High Priestess เนี่ยสถานการณ์มันยังไม่นิ่งเลย มันยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ก็ ก็อาจจะต้อง ค่อยๆปรับตัวอะไรที่มันมากไป เราก็ลดอะไรที่มันน้อยไปเราก็เพิ่ม High Priestess นะคะ ในภาพมันจะคือเหมือนกับการผสมผสานการอะไรที่ให้มันอยู่ตรงกลางให้มากที่สุดให้มัน balance ให้มากที่สุดประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็อาจจะต้องเอามาใช้วิธีนี้ต้องเอามาใช้ในการประคับประคองธุรกิจส่วนตัวของเราเนาะในเดือนนี้มันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่สองดาบกับเนี่ย The Sun เนี่ยมันเป็นโลกออนไลน์นะ โลกออนไลน์ก็ได้นะคะ ลอง พยายามเหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนอะไรปรับในมือของเราอะนะคะ ก็อาจจะนำเสนอในโลกออนไลน์ก็ได้ มีการปรับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นสีสันเพิ่มโปรโมชั่นอะไรหน่อยไหม อันนี้ก็มองว่าพอจะขับเคลื่อนไปได้ แต่เดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆหมุนไป และถึงแม้ว่า ผลประกอบการมันยังไม่ได้เท่าที่เราคาดหวังไว้อะแต่มี Wheel of Fortune เข้ามาเนี่ย ครึ่งเดือนหลัง มองว่าครึ่งเดือนหลังจะมองมองว่าสวยขึ้น มันจะค่อยๆหมุนไปนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกก็เหนื่อยนิดนึงเนาะ <laughs> ต่อมาเป็น ธุรกิจส่วนตัวไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเงินละ เรื่องเงินเนี่ย ถ้าเกิดว่าหากท่านใดในเดือนนี้กำลังอยากจะ ซื้ออยากจะขาย อสังหาริมทรัพย์เนี่ย เนี่ยเก้าเหรียญอย่างที่บอกนะคะ เก้าเหรียญหรือว่า Wheel of Fortune หรือว่ามีการเป็น Temperance เนี่ย มันคือเปลี่ยนปรับเปลี่ยนโยกย้ายเนาะ ถ้าเราจะซื้อในเดือนนี้มีโอกาสซื้อได้ไหม มีโอกาสซื้อได้ค่ะ มีโอกาสซื้อได้เลย อ่า โอเค อาจจะต้อง ทำ ทำเรื่องกับธนาคารเนี่ย สองครั้ง สามครั้งนิดนึงเนาะ อาจจะเหนื่อยไปเล็กน้อย เล็กน้อยนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกสถานการณ์มัน มันไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ แต่ The Star The Star เข้ามากับ The Sun เข้ามาแบบนี้ค่ะ ถ้าคุณกำลังอยากจะซื้อเนี่ยคุณซื้อได้ แต่ The Star มันอาจจะต้องทำซ้ำอะ ทำครั้งสองครั้งสามครั้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าไม่ย่อท้อ ถ้าไม่ย่อท้อซะอย่าง คุณได้ คุณทำได้เนาะ อ้าว คนที่อยากจะซื้อผ่านไป ต่อมาคนที่อยากจะขายล่ะ คนที่อยากจะขายจะเป็นอย่างไรบ้าง มีโอกาสไหม มีโอกาสค่ะ ก็มีโอกาสอยู่ดีแหละ The Star The อันนี้ The Star อยู่นี่ The Sun เข้ามา Wheel of Fortune เข้ามามีโอกาส แต่เรื่องราคาสิ มันต่อรองกันเยอะเรื่องเหมือนกันนะ Temperance นะคะ ต่อกันไปต่อกันมาเทน้ำกันไปประมาณนี้ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าได้ราคาที่เราต้องการเราโอเค เราก็ปล่อยไปนั่นแหละ แต่ก็อย่างที่บอกเนาะสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเราก็ต้องอิงสถานการณ์ของเราด้วยว่ามันก็อาจจะไม่ได้ราคาเท่าที่เราต้องการเท่าไหร่ แต่ถ้าคุณพอใจก็ขายได้นะคะ ไม่ได้จะซื้อไม่ได้จะขายอะ่ะ แล้วจะเป็นเรื่องโชคลาภล่ะ จะได้หรือเปล่า ในเดือนนี้โชคลาภก็ต้องบอกว่ามีโอกาสนี่ Wheel of Fortune คือกงล้อมหาสมบัติกงล้อแห่งโชคชะตา มีโอกาสค่ะ โดยเฉพาะ เอ่อ เป็นการปิ๊งแว็บเข้ามา High Priestess เนี่ยคือมีเซนส์นะ เป็นคนมีเซนส์นะคะ ก็อะไรที่มันเอ๊ะ เอ๊ะอะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มีโอกาสได้ หรือเป็นเลขที่บ้านก็ได้ อสังหาริมทรัพย์อย่างที่บอกเลขที่บ้านนะคะ ก็มีโอกาสจะทำให้เรามีโชคลาภเข้ามาแหละ แต่อย่าเสี่ยงมาก เพราะอะไร ห้าเหรียญมันประกบตัวแบบนี้นะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเนาะว่าเขากำลังเล่นลูกเต๋าอยู่เนี่ย แล้วลูกเต๋ามันคือการเสี่ยง การเสี่ยงในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหุ้น หรือว่าเรื่องหวย หรืออะไรต่างๆ นานา เป็นแชร์ลูกโซ่ก็ได้นะคะ เชื่อใจไม่ได้เลยนะ เชื่อใจไม่ได้เลย ในเดือนนี้ก็เล่นแค่เล็กๆน้อยๆพอ โลภไม่ได้ค่ะ ถ้าโลภแล้วก็จะเป็นแบบพี่คนนี้แหละ เนี่ย อืม ก็ต้องระวังเอาไว้ เล่นพอสนุกสนุกนะคะ หรือการที่เราได้โชคลาภไม่ได้มาจากเป็นเรื่องเงินโดยตรงก็ได้ เป็นเรื่องทางเลือกใหม่ๆ หรือว่าเป็นโอกาสดีๆสวยๆ ได้ทั้งนั้นค่ะ ได้ทั้งนั้น ต่อมาเรื่องเงินผ่านไป ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์ในเดือนนี้ พอมีห้าเหรียญอยู่ใน อยู่ในตำแหน่งของคู่ครองนะคะ ก็ระวังเรื่องของการเจ็บป่วยเข้ามานิดนึงก็ดีนะเนี่ย คู่ของเรานะคะ คู่ของเราระวังการเจ็บป่วยให้ดี โดยเฉพาะอะไรที่มันมาเงียบๆ High Priestess นะคะ คือความลับ คือความเงียบ แล้วเราเหมือนกับมารู้ทีหลังตอนที่ว่ามัน อาการมันกำเริบแล้วประมาณเนี้ย อันนี้ก็ต้องดูแลนิดนึงเนาะ หรือไม่ไม่ได้เป็นไม่ได้ป่วยภายในอาจจะเป็นป่วยภายนอกก็ได้ เป็นเรื่องขาก็ได้ บริเวณเรื่องขาก็ได้นะคะ อันนี้คู่ของเราก่อนเนาะ ตัวเราเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องขาก็ได้ หรือเขามีปัญหาเรื่องเงิน เขามีปัญหาเรื่องเงินก็ได้ เขามีปัญหาเรื่องงานก็ได้ คู่ของเราเนี่ยเขาอาจจะเจอเจอปัญหาเรื่องนี้อยู่ ถ้าเกิดว่าคุณคู่ของเราเจอเรื่องนี้อยู่ก็ต้องค่อยๆประคับประคองหัวใจเขาไว้หน่อยนะคะ เยียวยาหัวใจเขาไว้นิดนึง สองดาบเข้ามาเนี่ย พอดาบเข้ามาเป็นตัวเองเนี่ย ความแข็งแข็ง ความที่ไม่ค่อย ไม่ค่อยอ่อนโยนน่ะ มันจะเข้ามา เพราะว่าเราอาจจะต้องติดคิดนู่นคิดนี่ไปมากหน่อย ทำ <coughs> ทำให้เราขาดความอ่อนโยนเข้ามาบ้างนะคะ ก็เอาเป็นว่าประคับประคองเรื่องของความรักเอาไว้นิดนึง หรือถ้าเขาไม่ได้เป็นอะไร เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรในเดือนนี้ระวังเรื่องคำพูดการเจรจาเอาไว้นิดหน่อยค่ะ แต่ถามว่ามันจะขาดมันจะหายอะไรไปเลยหรือเปล่า แบบปัญหาใหญ่โตมโหฬารมากๆ ก็ยังไม่เห็นการขาด ไม่เห็นการขาดนะคะ เพราะว่า Temperance เนี่ยก็ยังเออเอาอยู่ต่อไป เอายังโกรธกัน เอายังรักกัน <laughs> ยังอยู่ เอาเป็นว่ายังอยู่กันแล้วกันความรักนะคะ มี The Star เข้ามาแบบนี้ก็ยังรักกันอยู่แหละ อืม ต่อมาคนโสดเป็นอย่างไรบ้าง คนโสดในเดือนนี้นะคะ พอมี High Priestess เข้ามาอยู่ข้างๆแบบนี้เนี่ย อาจจะมีการไปแอบชอบใครหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นความลับไงคะ ไม่ได้แอบชอบใครก็อาจจะมีคนที่แอบชอบเรา แอบชอบไหมล่ะ เรารู้ตัวนะ <laughs> เรารู้ตัวนะ มันก็เป็นไปได้เหมือนกันนะ แต่ก็ต้องอย่างที่บอกนะคะ ตัวตนของเราเนี่ยคือการปกป้องตัวเอง ปกปักรักษาตัวเอง คนที่เขามาจีบเราหรือว่าเราจะไปชอบเขาเนี่ยต้องดูให้แน่ชัดก่อนว่าเขาอยู่ในสถานะที่ควรจะชอบได้หรือเปล่า อ่า ถ้าอยู่ในสถานะ อ่า อยู่ในสถานะที่ว่าง เอาก็ชอบเขาไปได้ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรเลย แค่นั้นแหละ มันมีโอกาสไหมล่ะ มันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาแล้วสานสัมพันธ์กันดีขึ้นนะเนี่ย The Star เข้ามา The Sun เข้ามา มันก็จะค่อยๆสว่างขึ้นนะนะคะ มันจะชัดเจนขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละ ปกป้องตัวเองไว้นิดนึงนะคะ ดูก่อน <laughs> ดูก่อน รีบไม่ได้ รีบไม่ได้ แต่ก็อย่างที่บอกแล้วว่าตัวคุณเนี่ยก่อนจะเลือกอะไร คุณพินิจพิเคราะห์มา พอสมควรเลย ก็คนโสดผ่านไปนะคะ ต่อมาก็เป็น โอ้ เดี๋ยวนะ เก้าเหรียญเข้ามา เก้าเหรียญเนี่ยเอาจริงๆ ดูเหมือนคุณก็บางท่านอาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะคะ กำลังมีความสุขกับตัวเองอยู่อะ กำลังมีความสุขอยู่กับสถานะของตัวเรา สถานะนี่ไม่ใช่สถานการณ์ที่เข้ามาทำให้เราลังเลนะคะ แต่มันไม่ใช่เดือนนี้ คือทุกๆเดือนนะเรายังมีความสุข ยัง ยังหลั่นล้ากับชีวิตโสดของเรา เราไม่เลือกก็ได้ อันนี้ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ ต่อมาสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้ก็ เอาละก็จะต้องมีประเด็นนิดหน่อยนะคะสองดาบเนี่ยสองดาบมันคือเกี่ยวข้องกับช่องปาก ช่องปากทั้งหมดเลย ให้ดูแลช่องปากให้ดี เรื่องของฟันก็ได้ร้อนในก็ได้ เอ่อ เป็นคำพูดอะไรก็ได้เนาะ อืม ก็เอาเป็นว่าอะไรที่จะเกี่ยวข้องกับช่องปากเนี่ย ต้องดูแลปกป้องตัวเองให้มากเลย อาจจะต้องใส่แมสอย่างที่ว่านะคะ จะทานอะไรหรือว่าจะเอาอะไรเข้าปากเนี่ย <laughs> ก็จะต้อง อืม รอบคอบที่สุดเลย แต่ถ้ามันเป็นไปแล้ว สมมุติว่าป่วยไปแล้วจริงๆเนี่ย นี่ The Star เข้ามา The Star คือการเยียวยาค่ะ คือการรักษาเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้น อย่างเดียวเลยที่อาจจะต้องดูแลให้มากๆ ก็คือสายตา นี่เขาปิดตาอยู่ สายตานะคะ ตาเจ็บตาแห้ง แพ้ คัน ทุกอย่าง เอาคันก็ได้นะ ดาวจันทร์เข้ามาแบบนี้นะคะ ดาวจันทร์ก็คือภูมิแพ้ คัน แพ้อาหาร อ่ะ ที่ว่าเอาเข้าปากนะคะ แพ้อาหารก็ได้ หรือว่าแพ้อากาศก็ได้ เรื่องนี้อาจจะต้องดูแลตัวเองนิดหน่อย นิดหน่อย แต่ The Star เข้ามามองว่าเดี๋ยวจะค่อยๆหายนะคะ ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โตเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะมีอะไรอีกไหม ก็ประมาณนี้หวัดนิดหน่อย อ้าว อย่างที่บอกไปแล้วนะ อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้กันไปได้นะคะ สุขภาพจะมีแค่ประมาณนี้ ไม่ได้มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่ ถ้าเราปกป้องตัวเองดีมาก <laughs> เอาละค่ะ ขอจับให้เสริมเนาะว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมสำหรับท่านที่เกิดลัคนาราศีพิจิกอีกหรือเปล่าในเดือนพฤษภาคมนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่เสียนะคะในไพ่ ในเดือนนี้ของคุณพิจิกนะ อาจจะต้องเจอการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีเจอสถานการณ์ที่มันไม่แน่นอนไปบ้างไปบ้างไปบ้าง แต่เอาเถอะมองว่าถ้ามีการปรับเปลี่ยนแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นอ่ะไพ่แถวบนมันสวยนะคะ โอ้ โอ้ ตกใจ <laughs> ไพ่ดี อ้าว ไพ่ดีนะคะ ขอพูดเรื่องดีก่อนก็แล้วกันเนาะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะแปลว่า เอ่อ เรา เราชนะ เราชนะ เรา เราได้เงิน เราได้เงินเยอะ เยอะมากๆเลย ก็อาจจะเป็นเรื่องการเสี่ยงดวงก็ได้ แต่เอาจริงๆไม่ค่อยอยากให้เล่นหุ้นเท่าไหร่ ห้าเหรียญนะคะ จับทีไรนะ กับลูกค้าทีไรนะ ถ้าเล่นหุ้นนะ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเสียทั้งนั้นน่ะ อืม หุ้นน่ะ ก็ ก็ค่อยๆดูกันแล้วกันนะคะ เอาละ แต่อันนี้มันขึ้นมาเราก็ต้องพูดว่า คุณมีโอกาสที่จะชนะในการแข่งขัน หรือว่ามีการเสี่ยงดวงอะ มีโชคลาภ เอาอย่างนี้ดีกว่า มีโชคลาภเข้ามา มาจากใครล่ะ มาจากเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงนะคะ เอาจริงๆเด็กเหรอ The Sun ก็เด็กนะ จะเป็นผู้หญิงก็ก็ได้ก็ได้ High Priestess เนี่ยก็คือผู้หญิงก็ได้เช่นกันนะคะ เอาละก็อาจจะเอาง่ายๆเลยคนอายุน้อยกว่าก็ได้จะเพศไหนก็ได้นะคะ มีโอกาสที่จะได้โชคลาภจากเขาเป็นเรื่องงานก็ได้ เป็นเรื่องเอ่อโชคลาภเรื่องเงินเรื่องของขวัญของฝากอะไรอย่างเงี้ยได้หมดได้หมดมีโอกาสที่จะโชคดีมาจาก คนที่อายุน้อยกว่าอืมหรือการโชคดีในที่นี้นะคะ จะเป็นเรื่องของความรักก็ได้นะ คนโสด <laughs> คนโสดอาจจะเจอเจอแจ็คพอตนี่ อันนี้นี่คือแจ็คพอตเลยนะ <laughs> แจ็คพอตกับคนที่เข้ามา เขาอาจจะเป็นคนที่ มีสถานะทางสังคมที่ดี หรือว่ามี มีการงานที่ดีประมาณนี้ประมาณนี้คือคนทรงคุณค่านั่นแหละ จะเข้ามาหาคุณได้ แต่ไพ่สรุปไพ่สรุปสุดท้ายนี่สิ อันนี้เนี่ยจะมีความคล้ายกับไพ่ใบนี้ เช่นกันก็คือว่า เป็นความ คิดวิตกกังวล คิด วนวกวนมันอยู่นั่นแหละในภาพเนี่ยเขานั่งอยู่ในในห้อง แล้วในห้องเนี่ยเห็นไหมคะแสงมันสาดส่องเข้ามาเนี่ยแต่คุณลุงท่านเนี้ยท่านก็ยังมีความคิดความเครียดเก็บตัวอยู่ใน อยู่ใน สถานที่ปิดอยู่แบบนี้อาจจะใช้กำลังใช้ความคิดก็ได้หรือว่ากำลังจะพิจารณาหาทางออกใดๆก็ได้ แต่มองว่าถ้าเป็นสถานการณ์นี้นะคะมันก็ยังว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าถ้าเป็นโควิดแบบนี้แล้วเก็บเนื้อเก็บตัวแบบเนี้ยก็โอเคอะก็โอเคไม่ต้องออกไปข้างนอกมันเสี่ยง <laughs> เสี่ยงต่อการแพร่เชื้อหรือว่าเราไปรับเชื้อมาอันเนี้ยไพ่ใบนี้มองว่าดีแต่มันมีข้อเสียตรงที่ว่า เป็นความรู้สึกของเราก็ได้ติดอยู่กับความรู้สึกของเราไม่ได้ว่าเอาตัวอยู่ในกักบริเวณนะคะแต่ติดกับความรู้สึกของเราที่เครียดมากวางไม่ค่อยได้ มันไม่มีประโยชน์เนาะกับการที่เราจะเครียดมากจนเกินไปเนี่ยลองปรับวิธีคิดดูนิดนึงเนาะว่าอะไรที่เราแก้ไขได้เราก็แก้ไขไปเถอะก็หาทางออกไปนะคะแต่ถ้าในเรื่องที่เรายังแก้ไขไม่ได้หรือว่ามันมีเหตุมันมีปัจจัยจากภายนอกมาที่เราควบคุมไม่ได้น่ะ คิดมากไปเครียดมากไปก็ไม่ได้ประโยชน์เลยก็พิจารณาดูนะคะ ดวงมันก็เป็นแค่แนวโน้มมันเป็นแค่ความน่าจะเป็นเท่านั้นแหละค่ะแต่ทั้งหมดทั้งมวลมันขึ้นอยู่กับตัวเรา ตัวเราสองมือของเรานี้แหละค่ะที่จะฝ่าฟันที่จะผ่านพ้นวิกฤตทุกๆอย่างไปได้มาจากตัวเราทั้งนั้นเลยหวังเหลือเกินว่าในคลิปนี้พอจะได้ประโยชน์นะคะไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็คิดว่าถ้าได้ประโยชน์ ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นิดนึงนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะโอ้ก่อนจะไป ก็ขอให้รักษาสุขภาพตัวเองให้มากๆนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองให้มากๆเลยเนาะ เรารอความหวังจากที่อื่นไม่ได้ค่ะ อย่างแรกเราต้องดูแลตัวเองก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ